ครูอ้อยจะมีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าแห้ง แพ้ง่าย ริ้วรอยแห่งวัย เยอะ และมีฝ้า มีกระบนใบหน้าค่ะ แต่ตอนนี้ครูอ้อยนะคะ มาใช้มนตรา Complete Aging Cream นะคะ ซึ่งครูอ้อยเลือกให้ดูแลใบหน้าของครูอ้อยเลยนะคะ ไม่ต้องไปฉีดสเตียรอยด์เพื่อรักษาอาการแพ้บนใบหน้าแล้วค่ะ และตั้งแต่ใช้ครีมมนตรานี้นะคะ นี่เป็นหลอดที่สามแล้ว ผิวหน้าชุ่มชื้นค่ะ เพราะเขามีไฮยาโรโอลิโกลนะคะ และไฮยาลูรอนแปดอนุพันธ์ ซึ่งมีสรรพคุณในการอุ้มน้ำนะคะ ทำให้ใบหน้าเนี่ยชุ่มชื้น เหมาะกับครูอ้อยมากๆเลย ที่เป็นคนผิวแพ้ง่ายและผิวแห้งด้วยนะคะ เขาอ่อนโยนต่อผิวของเรามาก และดูสิคะ ตอนนี้หน้าใสมากเลยค่ะ หน้าจากเคยที่มีมีฝ้านะคะ มีฝ้าสองข้างเลย แล้วก็ริ้วรอยตรงรอบดวงตานะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะ ร่องน้ำหมากดีขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็ริ้วรอยบนหน้าผากตรงนี้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ หน้าเนียนนะคะ หน้าเนียนนุ่มและใสเด้งนะคะ ไหมคะ ครูอ้อยวัยหกสิบ รักษาหน้าได้ขนาดนี้นะคะ การันตีความพึงพอใจเลยค่ะ หลอด หลอดเดียวเอาอยู่เลยนะคะ เพราะว่าดูแลในเรื่องของรอบดวงตาใช้ได้ทั้งกลางคืนและกลางวันนะคะ พกพาไปไหนมาไหนสะดวกมากนะคะ และราคานะคะ ราคาไม่แพงค่ะ คุณภาพเคาน์เตอร์แบรนด์ออกมาค่าทุกแบรนด์เลยค่ะ ไม่พอใจยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะ ครูอ้อยนะคะ ใช้ประจำค่ะ